หลวงปู่เลือกเอาทองคำหนึ่งเหรียญนะครับ ตอนนี้ หลวงปู่ท่าน จะเรียกเหรียญทองคำไว้หนึ่งเหรียญนะครับ รุ่นอายุวัฒนมงคล78ครับ หลวงปู่กำลังเสี่ยงดูอยู่ครับ หลวงปู่หยิบแล้วนะครับ ได้เลขอะไรครับ
หวยที่ออก
เลขหยังครับหลวงพี่
เอาแกะ
ได้เลขหยัง เอา
ออกสื่อนะครับ
นี่บ่ ไม่หอดปาก
ฟันนอกกันไก่มั้ง
เออ เนี่ยแกะอยู่เลย
วันนี้หลวงปู่ท่านเมตตาให้นำเหรียญทองคำออกมา
ได้แล้วได้แล้ว
แกะเพื่อจะ เก็บไว้หนึ่งเหรียญนะครับ
แต่ควรจังซั่น
อะไรเรียกไง
เลขรถ
76เหรอ
เลขรถ
71โอ้ยเรียกรถ
อีหลีติ
71ครับหลวงปู่จับขึ้นมาได้เลข
อีหลีติ
เลข71นะครับหลวงปู่จับเสี่ยงจับ
171 ครับ โอ้สวยมากครับ
หลวงปู่จับได้เลข 71 นะครับ
หลวงปู่จับได้เลข71
เหรียญทองจำนวน78เหรียญนะครับอันนี้ถวายหลวงปู่
สาธุครับสาธุ
ถวายหลวงปู่นะครับ
อุ้ยขนลุก
หลวงปู่จับขึ้นมาได้เลข71ตรงกับทะเบียนรถเบนซ์หลวงปู่นะครับ หลวงปู่จะอมหรือเปล่าครับมาดูนะครับ
ที่ตรงเลย
กำลังจอ
<laughs> ตรงครับตรงเนี้ยเนี่ย
ที่ตรงเลย
<laughs> หลวงปู่จับแม่นเลยครับ
กำลังจอ
ที่เป็นจัน
<laughs>
ที่ตรงทะเบียนรถอ่ะ
ข่อยงง
กำลังจอว่าหลวงปู่สิป้อนเข้าปาก
บอกฟัง
บ่ปอนหลวงปู่เก็บนะครับ
มันคม
โอ้หลวงปู่บอกว่าเพิ่นคมหลาย
แล้วปุ้ย
หาเดี๋ยวหาทิชชู่มาอ้อย
หลวงปู่ชมว่าสวยครับคมหลาย
คมมากครับเพราะว่า
คมมาก
คมมากครับคมหลายภาษาอีสานครับ
ไป
ครับผม